สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีเดินทางนะคะ โดยเราจะบินจากสนามบินลำปาง จังหวัดลำปาง ไปที่สนามบินดอนเมืองกรุงเทพกับสายการบินแอร์เอเชียค่ะ เดี๋ยวตามคุณรตีไปดูนะคะว่า เมื่อเราบินไปถึงสนามบินดอนเมืองแล้ว เครื่องบินจอดสนิท ผู้โดยสารทั้งหมดลงจากเครื่องบิน แล้วจะเข้าไปภายในอาคารผู้โดยสาร จะเดินออกไปหรือเข้าไปรับสัมภาระ จะไปตามจุดต่างๆ ภายในอาคารผู้โดยสารเนี่ยจะไปยังไงบ้าง ตามคุณรตีไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผู้โดยสารลงจากเครื่องมาแล้วเดินเข้าไปภายในอาคารผู้โดยสารเลยค่ะ เห็นนะคะ มีสะพานเชื่อมให้เดินเข้าไปเลย ไม่ต้องนั่ง รถ shuttle bus นะคะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ เข้ามาภายในอาคารผู้โดยสารนะคะ มองลอดหน้าต่างออกไป ไม่เห็นอะไรค่ะเห็นแต่นกแอร์อยู่ฝั่งโน้นพอเดินมาถึงตรงนี้เห็นป้ายผู้โดยสารขาเข้านะคะ แล้วก็รับกระเป๋า เดินตามลูกศรไปทางด้านซ้ายมือค่ะ โน้นผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศไปทางขวา แต่ผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศเดินตรงไปค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ลูกศรชี้บอกผู้โดยสารเปลี่ยนเครื่องออกไปทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ผู้โดยสารขาเข้ารับกระเป๋า ก็เดินตามลูกศรชี้บอกทางไปทางด้านซ้ายมือนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ มีลูกศรชี้บอกทางผู้โดยสารขาเข้า แล้วก็รับกระเป๋านะคะ มีเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนค่ะ เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ มองลอดกระจกบานใหญ่ออกไปนี่แหละค่ะเครื่องบินลำที่เราเพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้ สายการบินแอร์เอเชียจากสนามบินนครลำปางมาที่สนามบินดอนเมืองกรุงเทพค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ มีลูกศรชี้บอกทางตลอดเลยค่ะ ผู้โดยสารเปลี่ยนเครื่องภายในประเทศ ผู้โดยสารขาเข้ารับกระเป๋า ต่อเที่ยวบินระหว่างประเทศอะไรประมาณนี้นะคะ เราเดินตามทางเดินมาเรื่อยๆค่ะ มีลูกศรชี้บอกทางผู้โดยสารขาเข้าแล้วก็ไปรับกระเป๋าไปทางด้านขวามือ ส่วนผู้โดยสารเปลี่ยนเครื่องภายในประเทศก็เดินตรงไปเลยค่ะ แต่ตอนนี้คือพวกเราไม่ได้เปลี่ยนเครื่องนะคะ พวกเราถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยค่ะ เดินมาถึงตรงนี้นะคะ ผู้โดยสารขาเข้าแล้วก็รับกระเป๋า แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ โอ้แต่คิวยาวเลยค่ะ ถ้าใครจะเข้าห้องน้ำน่าจะรอสถานีต่อไปนะคะ เดินมาฝั่งนี้ มี Welcome to ดอนเมือง เนี่ยป้ายใหญ่เลยค่ะ Welcome to Donmueang International Airport นะคะ ลูกศรชี้บอกทางผู้โดยสารขาเข้ารับกระเป๋า ก็เดินลงไปข้างล่างตรงนี้ ตามบันไดเลื่อนนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะป้าย Welcome ป้ายใหญ่เลย Welcome to ดอนเมืองค่ะ มาถึงสนามบินดอนเมืองกรุงเทพแล้วค่ะ มีป้ายใหญ่นะคะ Welcome to Donmueang International Airport นะคะ เดินมาตรงนี้นะคะเป็น ห้องโถงสายพานรับกระเป๋าค่ะ ถ้าใครจะรอรับกระเป๋าก็ดูตามป้ายนะคะว่าเที่ยวบินที่เรามาให้ไปรับกระเป๋าที่สายพานที่เท่าไหร่ หรือถ้าใครไม่รับกระเป๋าก็เดินออกไปเลยค่ะ เดินออกไปข้างนอกเลยนะคะเนี่ย เดินออกไปตรงนี้ เพราะว่าถ้าบินภายในประเทศเนี่ยจะไม่มีตรวจคนเข้าเมืองนะคะ เดินออกไปได้เลยค่ะ ไม่มีใครมาตรวจมาเช็คเรา เพราะว่าเราบินภายในประเทศค่ะ ถ้าเรามาถึงสนามบินดอนเมืองกรุงเทพแล้วนะคะ เราบินภายในประเทศ เราอยากไปรับประทานอาหารที่ศูนย์อาหารของสนามบิน ก็เดินมาฝั่งทางเข้าทางออกที่ 9 หรือที่ 10 นี่แหละค่ะ เดินตามป้ายที่เขาบอกว่าผู้โดยสารขาออกภายในประเทศ แต่ว่าเราจะไปที่ศูนย์อาหารนะคะ ก็คือ ขึ้นไปบน ชั้นที่ 4 นะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ในอาคารผู้โดยสาร ในประเทศนี่ค่ะ พอมาถึงตรงนี้เรามาถึงข้างล่าง แล้วก็ถ้าจะไปศูนย์อาหารก็ ขึ้นไปที่บริเวณชั้น 4 นะคะ เขาบอกร้านค้าและร้านอาหารอยู่ชั้นที่ 4 ค่ะ ขึ้นมาถึงชั้นนี้นะคะ ก็จะเห็นมีไปรษณีย์ มีตู้ ATM ตั้งเรียงรายอยู่นี่นะคะ แล้วก็มีที่แลกเงินของธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงเทพ อันนี้จะเป็นผู้โดยสารขาออกนะคะ เราเดินขึ้นมาถึงบริเวณชั้น 4 อาคารผู้โดยสาร ภายในประเทศนะคะ คือเขาจะอยู่เชื่อมกันระหว่างภายในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศ ถ้าฝั่งทางด้านขวามือนี้ก็จะเป็นอาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะคะ ชั้น 3 ก็จะเป็นผู้โดยสารขาออก ชั้นล่างลงไปอีกชั้นที่ 1 ก็จะเป็นผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศ แต่พอขึ้นมาตรงบริเวณชั้น 4 นี่ค่ะ ก็จะเป็นร้านค้าร้านอาหารต่างๆ ตั้งเรียงรายอยู่บริเวณนี้ ถ้าใครอยากรับประทานอาหารที่คล้ายๆสตรีทฟู้ดหรือในเมจิกการ์เด้นนี่นะคะ ก็มาถึงตรงนี้ตรงไปที่แคชเชียร์เลยค่ะ แล้วก็ซื้อคูปองนะคะ แล้วแต่ว่าจะซื้อจำนวนเท่าไหร่ หลังจากที่ซื้อคูปองแล้วก็ เข้าไปเดินหาอะไรรับประทานได้ หาที่นั่งได้ตามสบายนะคะ หรือว่า ถ้าจะไปอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศก็เดินตรงไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะมีร้านอาหารต่างๆ ตั้งเรียงรายอยู่นี่ หลังจากที่ซื้อคูปอง ที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์แล้วนะคะ ก็เดินเข้ามาเลยค่ะ หาที่นั่งได้ตามสบาย ได้ที่นั่งเสร็จสรรพเรียบร้อย หรือยังไม่ได้ที่นั่งอยากจะเดินชมร้านอาหารต่างๆ บริเวณนี้ ก็เดินชมได้เลย แล้วก็เลือกดื่มเลือกรับประทานได้ตามสบายนะคะ ใครอยากดื่มอะไรอยากรับประทานอะไรก็เลือกเอา ภายใน food court หรือศูนย์อาหารหรือ street food ภายใน สนามบินดอนเมืองนะคะ ที่บริเวณชั้น 4 อยู่ระหว่างอาคารผู้โดยสาร ภายในประเทศและระหว่างประเทศนะคะ ดูอาหารจานนี้นะคะ ไม่รู้เป็นอะไร แต่แน่ๆน่าจะเป็นข้าว ใส่อะไรสักอย่างหนึ่งมีไข่ด้วยนะคะ แล้วก็เสิร์ฟมามีน้ำซุปด้วย เดินดูร้านอาหารต่างๆ ฝั่งโน้นเริ่มมาจาก KFC รวมเส้น หอมระอะไรไล่มาเรื่อยๆค่ะ สับเบมีก๋วยเตี๋ยว กะเพราถาดนี่ค่ะ ไล่มาเรื่อยๆเยอะเลยค่ะ มองไปด้านโน้น กว้างขวางนะคะ ร้านนี้นะคะ ร้านนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยค่ะ Japanese food นะคะ ฝั่งนี้เป็นหอมกะเพรา มีกะเพราถาดยักษ์ด้วย แล้วก็มีภาพให้ดูด้วยนะคะ ใครอยากทานอะไรก็เลือกเอา ที่เขาทำโชว์ไว้ก็มีประมาณอย่างเงี้ย นะคะ มาอันนี้เป็นโคตรทะเลซีฟู้ดนะคะ ดู เมนูของเขาก็มีหลากหลายค่ะ ใครอยากทานอะไรเลือกเอาสั่งเอานะคะ แล้วเขาก็มีภาพประกอบให้เลือก เยอะค่ะ อยากทานอะไรอยากดื่มอะไรเลือกเอาอาหารที่เรารับประทานนะคะ เป็นกะเพราหมูกรอบไข่ดาว แล้วเขาก็จัดมาแบบนี้ค่ะ กะเพราถาดว่างั้นนะคะแต่ถาดที่เขาใส่มา เขาใช้ถาดนี้นะคะ แต่ก็มีกระดาษไขรองมาค่ะ ไม่ได้วางที่ถาดโดยตรงเลยนะคะ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ จากบัตรของเรา หรือว่าอากาศที่เราซื้อไปนะคะ ยังมีเงินเหลืออยู่ก็เอาบัตรไปคืน แล้วก็รับเงินสดคืนที่เคาน์เตอร์ตรงเราซื้อบัตรนี่แหละค่ะ หรือว่าอยากเช็คว่าในบัตรของเราเหลือเงินเท่าไหร่ก็ไปเช็ค balance หรือเช็คจำนวนเงินตรงนี้ค่ะ มีลูกศรแดงๆชี้ใส่เครื่องนี้นะคะ บริเวณชั้น 4 ของอาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะคะจากฝั่งโน้นเป็นศูนย์อาหารแล้วก็ร้านค้าร้านอาหาร ถ้าเดินตรงมาทางด้านนี้ ก็จะมีแลกเปลี่ยนเงินตรา แล้วก็มีร้านอาหารไทยอยู่ตรงนี้ นะคะ ดูค่ะ แล้วก็ฝั่งโน้นเดินไป อาคารจอดรถค่ะ เดินมาบริเวณชั้น 4 อาคารผู้โดยสาร ภายในประเทศนี่นะคะ เดินมาเรื่อยๆฝั่งเนี้ยที่ชั้น 4 จะเห็น Sleep Box ค่ะ by Miracle เขามีบริการให้นอนด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีอาหารมีเครื่องดื่ม บริการอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นร้านกาแฟเป็นคาเฟ่ แต่เขาบอกว่า Sleep Box 1 ชั่วโมง 500 บาทนะคะ ถ้าใครอยากนอน 1 ชั่วโมงได้งีบนะคะ คือ 500 บาท ค่ะ อยู่บริเวณชั้น 4 อาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะคะ ถ้าเราเห็นสัญลักษณ์แบบนี้คือ Sleep Box เดินย้อนไปฝั่งโน้นไปศูนย์อาหาร แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็น เคาน์เตอร์เช็คอิน ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะคะ ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นอาคารจอดรถ P2 ค่ะ ถ้าเราเอารถมาจอดก่อนที่เราจะไป ด้านนอกไปยังรถของเรานะคะเขาก็มีจุดชำระค่าจอดรถ เลยค่ะ มี เครื่องให้ชำระค่าจอดรถอยู่ตรงนี้ นะคะ หลังจากที่ชำระค่าจอดรถแล้วนะคะ ก็เดินไปยังจุดที่เราจอดรถ ถ้าเราจำไม่ได้ว่าเราจอดรถตรงจุดใด เขาก็มีเครื่องค้นหารถของเรานะคะ ว่าจอดตรงไหนหรืออยู่ตรงไหน แต่ว่าเพื่อความแม่นยำอย่างเช่นเวลาพวกเรามาจอดเนี่ย เราจะถ่ายรูปไปทุกครั้งนะคะ ว่าเราจอดรถตรง ชั้นที่เท่าไหร่ช่องอะไรนะคะ ซึ่งวันนี้เราจำได้อย่างแม่นยำว่ารถของเราอยู่ที่ชั้น 6A นะคะ ไปดูกันค่ะว่ารถของเรายังอยู่ไหม ขึ้นมาแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นชั้น 6A ค่ะ ดูนะคะ จะจำได้หรือเปล่าว่ารถเราอยู่ตรงไหน 6A แต่มีในภาพถ่ายอยู่ค่ะ ถ้าจำไม่ได้จริงๆ ก็ต้องเอาภาพออกมาดูละค่ะว่าถ่ายรูปไว้แล้ว 6A ช่องที่เท่าไหร่ แต่จำได้ว่า อยู่ฝั่งทางด้านขวามือนี่แหละค่ะ อุ้ยทำไมเขาจอดซ้อนคันเต็มไปหมดเลย เราจะเอารถเราออกยังไงเนี่ย ดูนะคะ เนี่ย ดูค่ะ ดู โอ้ยคุณผู้ชายถึงกับหัวเราะเลย เราจะเอารถเราออกได้ยังไง นี่ค่ะ รถเราอยู่ที่6A หมายเลข 7 นะคะ โอ้โห ดูเขาจอดแน่นหมดเลย โอ้ย จะเข็นคันไหนออกคะเนี่ย ไม่มี จอดแน่นจอดเต็มหมดเลยรถเราอยู่ตรงนั้นนะคะเอาออกยังไงเนี่ยที่อาคารจอดรถสนามบินดอนเมืองเขาก็มีจุดขอความช่วยเหลือนะคะซึ่งวันนี้เราต้องการความช่วยเหลือค่ะ รถเราออกไม่ได้ จอดบล็อกหมดนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะพอดีจอดรถที่ชั้น
สวัสดีครับ
6A นะคะแล้วทีนี้รถเราจอดอยู่ด้านในเขาจอดซ้อนคันคือยาวเหยียดไปหมดเลยเข็นก็ไม่ได้อะค่ะ ให้ทำยังไงคะ
คาอยู่บริเวณเสาที่เท่าไหร่ครับ บริเวณเสาครับ
หมายเลข 7ค่ะ
มี เลขรอที่หน้ารถสักครู่นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไปครับ
ได้ค่ะพวกเราอยู่หน้ารถคนหนึ่งรออยู่โน่นแล้วค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ การจอดรถซ้อนคันนะคะนี่ค่ะ ที่อาคารจอดรถสนามบินดอนเมืองกรุงเทพเนี่ยจอดซ้อนคันแบบไม่มีเว้นวรรคเลยนะคะเห็นไหมคะแล้วรถคันที่จอดด้านในก็ไปไม่ได้ออกไม่ได้ แล้วก็ไปที่จุดขอความช่วยเหลือเลยค่ะ